อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมดอยนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่นะครับนั่นมันของดอยเซอร์เขา อยู่กับผมเอ็ดดี้เล่นนะจ๊ะแล้วจังหวะนี้ก็โดดใส่ โอเคครับไม่เล่นนะทุกคน จังหวะนี้เราก็ มาฟาร์มกันก่อนนะครับช่วงต้นเกมนะพยายามเล่นให้สี่ก่อนนะครับเราจะได้มี skill ไว้หนีนะไม่ได้ไว้บวกกับเขา ก็วันนี้ จะมาเล่นเป็นซิลนะครับเป็นพลังแฝงDevil Awakening นะทุกคน ก็คือพลังแฝงหัวปีศาจนะครับ มันจะช่วยในเรื่องลด cooldown นะแต่ผมเห็นพวกอยู่ในพุ่มกูโดดใส่นี่ไงยังไม่สี่เลยนะเราสี่ก่อนเราได้เปรียบนะครับนี่ก่อหัวโดดใส่นาคอสไปไหนล่ะหมดก๊อกดิมึง cooldown ไม่ทันนะครับผมโอเคเก็บไป2นะต้นเกมสวยๆนะครับผม ก็พี่มันตึงเกิน โอเคครับก็มาคุยกันต่อเรื่องพลังแฝงนะทุกคนก็วันนี้เป็นพลังแฝง Devil Awakening นะมันก็จะทำให้การเล่นของเรามันไหลพลิ้วไหวมากขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันมีในเรื่องของการลด cooldown skill มานะเวลาเรากด ultimate นะครับผม ด้วย passive ของตัวพลังแฝงมานะโอเคครับก็จะเป็นยังไงก็มารับชมกันเลย แล้วก็โดดใส่ เอ้ยแม่ไอ้นี่มันไล่นะครับ กูปาไป ปาเช็คมานะโอเคครับถอยดีกว่านะครับไปฟาร์มนะ คือเล่นไม่ได้อย่าไปยื้อนะครับผมเสียเวลานะพยายามไปฟาร์มหาตังค์ให้รวยๆดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รวยนี่เราก็เล่นลำบากเหมือนกันนะ อันนี้ผมก็จะขึ้นเป็นลูกอมมาก่อนนะครับผมเพราะ มันเป็นสูตรมันเป็นสายที่ผมบอกอะ แล้วก็โดดใส่ แม่ใครเป็นเหมือนผมบ้างวะ คือโดดใส่ทีไรแบบเจอหน้าพวกสตันนี่โดดใส่ปุ๊บก็โดนสตันเลยนะ แม่ ก็ เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วนะลืมแล้วเนี่ย อ๋อผมพูดถึงเรื่องสาย item นะครับเซต item นะก็จะเป็นเซต item ที่ผมเล่นให้ดูคลิปที่แล้วเลยนะครับ จะเป็นเซต item ที่ผมมองว่าสมดุลที่สุดนะ มันจะทำให้เราแบบเล่นง่ายนะครับ คือ damage ก็ไม่ได้จ๋าไปนะครับแล้วก็ไม่ได้เบาไปนะแล้วก็ไม่ได้บางเกินไปด้วยนะครับ มันก็จะเป็นแบบสายสมดุลนะเล่นนัววงไฟได้ดีขึ้นนะครับ ก็คือลองเล่นมาแล้วก็รู้สึกว่าโอเคจริงอ่ะผมรู้สึกว่ามันแบบนัวได้สนุกขึ้นนะมันอาจจะไม่ได้เบอร์ชุดเดียวตายไปแต่ว่ามันแบบว่ามัน เข้าออกเข้าออกอ่ะมันโดดไปโดดมาดีผมว่ามันเท่ดีอ่ะมันซิกแซกนะมั้ง <laughs> มันซิกแซกเฉย โอเคครับเฮ้ยจังหวะนี้ทีมบวกนะ โอเคยังไงดีแล้วก็โดดใส่อารามจับสวยแตกหนึ่งนะครับนาคอสมาอย่างนี้ก็โดนจับนะครับถ้าเปิดก่อนเนี่ยโดนจับแน่นอนนะ มาเลยโอ้โหผมได้ไปนะครับไม่รอดนะจ๊ะน้องๆอุ้ย แล้วทำไมต้องเป็นกูนะไอเวน ได้เดี๋ยวเจอกันนะลิเลียมาเลย จะเกาะซะหน่อยนะ จริงๆเราได้นะครับเขาตัวเดียวเองนะ ลิเลียอยู่ไหนเนี่ย มาเดอุ้ยเฮ้ยผมว่าผมตายแน่เลยว่ะ มาจังหวะนี้ก็เอาให้สุดหน่อยแล้วกันมาดิโอ้โหกะแล้วต้องตายนะ คือแบบไฮเตะมีทุก skill เลยทุกคน มันพุ่งฟุบฟับฟุบฟับนะครับ เฮ้ยเพื่อนๆรอกูก่อนครับ โอเคจังหวะนี้ กูปาไปปุ๊บ มาดิ ไปไหนแล้วโอ้ยแตกมานะครับโอเคซิกแซกมาจากนี่นะ แล้วก็โดดใส่ลิเลีย หมูกะแล้วมันหนีนะครับไม่เป็นไรนะไม่ต้องไล่นะครับเขายังเป็นร่างหมาอยู่นะคือเฮ้ยมันจะรอร้านแน่เลย อันแน่ไม่ทันแดกพี่หรอกครับน้อง ก็มาเดครับนี่กูปา ก็อย่างที่ผมพูดไปหลายๆคลิปนะครับเวลาเล่นซิลนะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับซิลมันจะไม่ชอบตัวละครประเภทแบบมาดิเดี๋ยวค่อยพูดนะครับจังหวะนี้โอเคน่าจะได้มาจ้านะ แตกไปดิอุ้ยแล้วไงอ่ะ มาดิ มีลูกอมพอดีนะครับผมเลยกล้าเล่นนะ ผมมีอันติด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกคนว่าเวลาเล่นซิลนะครับซิลมันจะเป็นตัวละครที่ไม่ชอบพวกตัวที่แบบ โดดไปโดดมาได้นะครับ มี skill พุ่งหนีอะไรอย่างนี้นะ แล้วผมก็มักจะเจอตลอดนะครับเวลาที่เล่นซิลนะก็จะเจอนาคอสหรือเป็นพวกตัวแบบพิ้วๆอย่างพวกฮายาเตะอะไรอย่างนี้นะครับ คือมันทำให้เราเล่นยากนะ ถ้าจะให้จับโอ้โหเกือบโดนนะครับดีนะเห็นตาเมื่อกี้เห็นบาร์บูมแมลงมาพอดีนะตายไปดิเวนจะเอาใครไม่เอามาเอาพี่ ไอ้บ้ากระดูกมันคนละเบอร์ครับน้อง เวอร์นะครับรอตายก็ขิงซะหน่อยแล้วกัน ก็เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วเนี่ยพูดไม่เคยจะจบนะครับ ก็ซิลมันจะเป็นตัวละครที่แบบแพ้พวก พิ้วๆนะครับ ที่มันสามารถพุ่งกระโดดได้ข้ามกำแพงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวละครไหนที่มี mobility ในการพุ่งหลบอะไรเงี้ยคือเราจะไม่ชอบนะครับไม่ใช่ว่าแพ้นะคือมันจะทำให้เราเล่นยากขึ้นนะครับผมเวลาเราปา skill อย่างเงี้ย คือเป้ามันไม่นิ่งไงทุกคนเนี่ยเห็นปะเห็นปะ คือเป้ามันไม่นิ่งไงปาไปปุ๊บมันก็ถอยหลังมันก็พุ่งหนีอะไรเงี้ยนะครับมันทำให้เราเล่นแบบซิกแซกไม่ได้มากนะตอนนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้โชว์อะไรหรอกนะ เกือบตายนะครับ คือก็ไม่ค่อยได้โชว์อะไรนะครับตอนนี้เพราะว่ามันเล่นยากจริงนะครับคือตัวละครแต่ละตัวมันไม่ได้เป็นตัวที่แบบว่า ทำให้เรา combo ได้ต่อเนื่องนะ อย่างเช่นมาจ้าอย่างเงี้ยมาดิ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 แล้วไงอ่ะเนี่ยเห็นป่ะครับ เห็นป่ะมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วกูเคยหวั่นอ่ะกูปาไปอุ้ยเกือบตาย นี่ไง โอ้โหยังแลกได้นะครับก็นี่คือข้อดีของการเอาพลังแฝง Devil Awakening มานะทุกคนไม่งั้นเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้มาจ้านะครับ ถ้าเราไม่เอาพลังแฝงนี้มานะ เวลาทีมกูนัวกันอีกแล้วนะครับน้องพี่มาแล้วครับ ก็โดดใส่ไปดิ โอเคแตกหนึ่ง ไปไหนจ้าฮายาเตะเอ้ยฮายาเตะน่าจะตายนะครับไล่ลิเลียดีกว่านะ ไปไหนหุยเซ็งเลยนะครับ แม่เห็นปะ โอ้โหดูดิ แล้วไงอ่ะเดี๋ยวผมจะโดดตัวนี้ไล่ๆไปนู่นปั๊บมาดิ เฮ้ย ก็มาดินี่ไงคือโดน2 stack แล้วยังจะไล่เรานะครับเฮ้ยแบท ก็มาดิครับไม่เคยหวั่นอยู่แล้วนะ ulti เราจะมาแล้วด้วยนะครับ โอเคแบทอยู่บนนะครับคนเดียวนะถ้าผมปา skill โดนคือผมฆ่าเขาได้นะ แล้วไงล่ะโอ้โหไม่โดนสักอย่างไอเวน โอ้โหวืดหมดนะครับ ก็ปาไปดีเล่นเชิงหน่อยนะครับรอเพื่อนมานะมาดิ คือเรามี ulti เราก็เล่นได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมรอดีกว่านะเผื่อเขาหายตัวไปแล้วนะครับ เราก็มาฟาร์มเอาเลือดก่อนนะเรามีลูกอมนะครับโอเคเจอนะครับ อาร์มล็อกสวย มาดิ มาดิไปไหนไปไหนเราเกาะหัวตาม นี่ครับ แล้วไงหรอมาจ้าโอ้โหโอเคครับ เนี่ยฝั่งนู้นเขามีแต่ตัวแบบนี้ผมได้หมดเลยนะครับนาคอสนะครับผมฮายาเตะนะมาจ้านะครับลิเลียคือตอนนี้ผมแบบเล่นไม่ได้ไหลแน่นอนนะครับ ยากมากนะนอกจากจะเข้าจังหวะ2นะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากอยู่แล้วว่าผมใจมันเกินร้อยนะครับผมมันต้องเข้าไปเปิดนะมันถึงจะเฟี้ยว นะครับ <laughs> ก็ ผมก็เคยพูดอยู่นะครับเมื่อก่อนนี้ถ้าเล่นซิลเราก็ต้องเล่นแบบว่าให้ใจถึงนิดนึงนะครับคือตัวมันแรงนะครับมัน burst มันดีนะครับแต่เราก็อย่างที่ผมบอกคือถ้าเราปา skill แม่นเนี่ยทุกอย่างคือจบนะครับ แต่ถ้าเรายังปา skill ไม่ค่อยแม่นก็ต้องพยายามเล่นแบบ ปาจังหวะดูเชิงไปนะครับปา skill ดูเชิงไปนะตอดตอดโป๊กโป๊กไปนะครับหาจังหวะที่คิดว่าน่าจะชัวร์ที่สุดนะแล้วค่อยเล่นนะครับไม่งั้นนะเข้าไปมันไม่ได้ไหลมันก็จบเหมือนกันนะครับ แล้วไงล่ะแบท แตกไปนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะมาดิเฮ้ยจังหวะนี้ แล้วไงล่ะโอ้โหเนี่ยเห็นปะ ผมไม่สนละกูวิ่งใส่เลยกันสายสมดุลผมสายสมดุลสายสมดุลไปไหนเล่านี่ไง กูปา skill ไปโอ้โหไม่ได้นะครับถ้าเมื่อกี้ฮายาม ทอมไม่ยิงฮายาผมก็น่าจะได้นะเพราะว่าเขาโดนผมไป2 stack พอดีนะ โอเคถือว่าสวยนะครับ นี่ครับสายสมดุลมันก็จะประมาณนี้นะเห็นปะ คือผมโดนแทบทุกอย่างแม่งยังไม่ตายเลย เลือดผมยังครึ่งหลอดอยู่เลยเห็นปะ โอ้ยโอ้โหนึกว่าไม่ได้อัดคลิปนะ ต้องเช็คนิดนึงนะครับบางทีผมชอบเล่นแล้วชอบลืมอัดคลิปนะบางตาแบบเล่นโคตรดีแบบ โคตรดีอ่ะ แบบมันสามารถเอามาทำเป็นคลิปแบบซิกแซกแบบเท่ๆได้เลยนะแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับโอเคตอนนี้ก็ ฟาร์มกันต่อไปนะครับผมน้อง พยายามเล่นนะครับ รวยแล้วก็ต้องเล่นให้รวยเข้าไปอีกนะครับผม คือซิลมันก็เล่นง่ายนะครับฟรีสไตล์นะ แล้วยิ่งเล่นสายนี้ด้วยนะครับแต่ว่า damage อย่างที่ผมบอกนะสายนี้ damage มันจะขาดนิดนึงนะครับตอนนี้ผมก็จะขึ้นเป็นมงกุฎมาแล้วกันนะ จะมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ถ้าเล่นสายนี้แล้วออกแบบ item ที่เป็น damage สักชิ้นหนึ่งหลักๆเนี่ยมันจะ พอเล่นได้ไหมนะ แต่ส่วนตัวก็มองก็เล่นได้นะครับแต่ว่าอาจจะพึ่งทีมซะหน่อยนะครับสายนี้ อาจจะแบบเล่นกับทีมเอาอย่างนี้ดีกว่านะไม่ได้เล่นแบบว่า solo queue จนเกินไปนะครับแต่ว่าถามว่าโซโล่ตัวบางๆก็ได้ไหมก็ได้เหมือนเดิมครับตัวบางๆนะ แล้วก็ทำให้เราอยู่วงไฟได้นานขึ้นด้วยนะจังหวะนี้ผมน่าจะได้มาจ้านะ ถ้าทีมมาปิดทันมาดิ ไปไหนล่ะใจแข็งเหรอ ผมก็จะไล่จนกว่าเขาจะกด ulti นะครับเขาไม่กด ulti ผมก็จะเอาให้ตายนะเอ้ยอลัมสวยโอเคนี่ไงงก ulti ไง แตกไปนะไอ้น้อง เวอร์จัดนะครับซิลตัวนี้นี่ อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเล่นซิลนะหลักๆเลยเนี่ยถ้ามากับเพื่อนนะต้องสื่อสารกันให้ดีๆนะครับ เพราะซิลอะถ้ามันมี stack เก็บกับตัว creep เก็บกับอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะทำให้เราเล่นแบบผิวมากขึ้นนะ ถ้าทีมเราปา stack ไป2 stack แล้วทีมเราเคลียร์ wave creep เงี้ยจบเลยนะทุกคนคือแบบเรากะจะโชว์ท่าเท่แบบโดดซิกแซกเนี่ยปุ๊บแล้วก็โดดต่อไปอีกนะ มันก็จะจบเลยนะครับ combo อย่างนั้นนะก็ต้องสื่อสารกันดีๆนะครับผม แล้วก็ปาไปดิอันนี้ผมจะมาเล่นหลังป้อมนะครับให้เพื่อนตีบ้านไปนะ เอาดิมาดิ แล้วไงเหรอ แบทแมนอยู่แถวนี้นะครับหายตัวอยู่นะเมื่อกี้ตาขึ้นเนี่ย แน่เปิดเลยอ่ะเพื่อน โอเคครับแบทแมนเขาก็รอนะ แล้วก็โดดใส่ไปดิแล้วก็โดดออก ไหนแบทเอ้ยโอ้โหเนี่ยแบทจูบปากนะครับไปไหนละมาจ้าตายนะหายเตะไปไหน โอเคเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหเกือบตายนะทุกคน <laughs> ถอยดีกว่านะครับ ก็ตัวมันเนี่ย ถ้าโชคดีมันก็จะเกาะหัวนะครับแต่ถ้าโชคร้ายมันก็ไม่เกาะนะโอเคถอยดีกว่านะครับ ผมว่าไปสักทีแล้วกันรอนะขอนะอันติจะมาไงเลยครับ
แล้วทีมผมก็เก็บไปนะครับ ยังไงผมก็ทำเวฟไปแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ เอาป้อมดีกว่านะครับเอา3ทางนะเอาชัวร์นะครับ คือซิลเอ้ยโอ้โหนาคอซิกแซกมา รอโดดรถบับโดดใส่นาคอส ฟันทีหนึ่งพอดีนะครับไม่งั้นไม่น่าจะได้นะเมื่อกี้โอเคแล้วไงล่ะฮายา คุณได้บิดหนีไปเลยนะ ก็คือกลัวพี่โดดใส่ขนาดนั้นเลยเหรอครับน้องๆอันนี้น่าจะไม่ไหวละ <laughs> คือผมแบบ ตานี้มันไม่ได้โชว์อะไรเลยนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันเป็นตัวละครที่แบบหนีเราได้หมดเลยนะ เล่นยากมากนะครับเมื่อกี้แบทแมนจะเอาผมนะจะเซ็ตย่อกูไงเวน ก๊อตเกิดนะครับผมโอเคครับเล่นเดี๋ยวผมเปิดก๊อตเลยแล้วกันนะเซ็ตของกันนะโอเคครับ ไปเอาเลยดีกว่าเพื่อน ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะตานี้เล่นยากมากนะครับ คือตัวละครแบบมันไม่เอื้อมหน่วยให้เราไหลอ่ะ มันมีแต่ตัวหนีเราได้นะครับเดี๋ยวผมว่าแบทแมนน่าจะมานะ จังหวะนี้มาไหม
รอดูนะครับ รอ smite อย่างเดียวนะครับตอนนี้เฮ้ยนี่ไงมาแล้วโอ้โหดีนะผม smite ทันไปไหนเราแตกหนึ่ง ไปไหนไฮเตะ โอเคโดนลูกแตกไปนะครับเฮ้ยนาคอสมาว่ะเห็นอยู่กดแข็งตายเกิด มาดิเหลือไม้จ่ายไว้คนเดียวพอน้อง ก็มาดิก็มาดินี่โอ้โหยังไม่ตายนะครับ โอ้โห อันนี้ก็คือข้อดีของเซตนี้เลยนะครับผมมันทำให้เราแบบอย่างที่ผมเคยพูดไปนะ ไปไหนละปลาดักหน้าแบบดิจิตอลนะครับ ulti รัวๆนะมาดิก็พุ่งเข้ามาก็คือ ulti เกาะหัวแค่นั้นเองนะครับ โอเคน่าจะจบเกมไหมโอเคครับทีมเราก็จบเกมไปนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เอาจริงนะตอนนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับพลังแฝงเลยนะครับ เอาพลังแฝงมาแต่แบบไม่ได้อธิบายอะไรนะก็รู้อยู่แล้วนะครับพลังแฝง Devil Awakening นะมันจะช่วยในเรื่องของการลด cooldown skill นะครับทำให้เราเล่นพิวมากขึ้นนะครับเวลาเราเข้าวง fight ถ้าเราเก็บ stack ไม่ได้นะครับมันยังสามารถช่วย re skill เราได้นะครับ แต่ถ้าเราเก็บ stack ได้จนเกือบครบอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบไหลได้มากขึ้นนะครับมันจะทำแบบมันมีข้อดีอ่ะ แต่จริงๆถามว่า ดีไหมก็ดีนะครับแต่ว่า พอเอาพลังแฝง Devil Awakening มาแล้วออก damage ผมรู้สึกมันไม่ค่อย work นะถ้าจะเล่นแบบ burst damage ผมแนะนำเล่นHoly Thunder นะครับจะดีที่สุดแล้วนะครับก็คือแบบปาทีเดียวกระโดดใส่แล้วก็ตายเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับผม